สวัสดีครับ Good Morning ครับทุกคนกันดั้มกันดั้มสวัสดีก่อนเร็วกันดั้มสวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ครับผม แน่ กันดั้มสวัสดีก่อนเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีวันเสาร์ครับผม วันนี้อาทิตย์นี้ ไม่มีอะไรออกใหม่เนาะ ก็ หาตัวเก่าๆเมื่อวานเฮียจะเอาตัว โซก๊อกมารีวิวมาประกอบ ปรากฏว่าหาไม่เจอเดี๋ยว นึกว่าอยู่ที่คอนโดปรากฏว่าเดี๋ยวต้องไปหาที่ออฟฟิศนะฮะว่า มันมีอยู่ตรงไหนหาไม่เจอคือแบบวางเกะกะระเนระนาด เบื่อตัวเองแบบนี้มากๆเลยครับผมอ่ะขอขับรถไปทำงานก่อนครับผมก็ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะ วันหยุดไปเที่ยวไหนกันบ้างครับผมไม่ได้หยุดเลยนะครับ อยู่ในห้างมันหยุดลำบากนะฮะแล้วก็ทีมงานหยุดด้วยแล้วก็มีน้องส่งไลน์มาให้ดูครับผมมีพี่ท่านหนึ่ง เอากันพามา บริจาคนะครับผมเฮียต้องบอกก่อนว่าทำไมยังไม่ได้บริจาคเพราะว่าเดี๋ยวรอให้หยุดสงกรานต์ก็จะได้นี่กันเพราะว่า เผื่อจะ คนน้องคนที่ได้แล้วติดต่อไม่ได้อะไรยังไงนะครับผมก็ เยอะเยอะพอแล้วเยอะมากแล้วนะครับผมนะฮะแล้วเดี๋ยวจะมานำตัวบางตัวที่มันมูลค่าแพงเนี่ยมาประมูลแล้วก็เอาไปบริจาค เอาเงินมา บริจาคอีกทีหนึ่งนะครับผมไป ขออนุญาตไปทำงานก่อนหาข้าวกินด้วยครับผมใครไปเที่ยวไหนประกอบตัวไหนอะไรยังไงบอกกันได้คุยกันได้นะจ๊ะคิดถึงทุกคนนะครับผมทั้งที่ลงคลิปทุกวันไปครับผม ไปกันนะป้า ทุกคน วันนี้นะครับน้อง เขาไลน์มาหาเฮียบอกว่ามีพี่ท่านหนึ่งใช่ไหม
ใช่
เขาเข้ามาปุ๊บแล้วเขายื่นให้แล้วเขาเดินออกเลย
เดินออกเลย
เขาบอกว่าให้เอามาแจกแค่
ใช่ครับมาร่วมสนุกทำบุญ
มาร่วมสนุกทำบุญให้น้องๆนะครับผมก็ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะครับพี่นะขึ้นรูปพี่เขาให้ดูหน่อยนี่ใจดีมากๆเลยนะเอานี่ ซาซาบิ นะ เป็น อันนี้มาแล้วก็มีอะไรเนี่ย เฮ้ย นี่ แล้วก็นี่ นะให้ดูกันแบบนี่เลยนี่ นี่ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นของกระจุกกระจิกนะ
เป็นของเล่นเป็น
นี่โอ้โหเพียบเลยเว้ยโอ้ยโคตรเท่เลยดูดิมีตัวจับๆด้วยนี่ดูนี้นี่ ดูดิ เฮ้ยมีโดม นี่ เฮ้ยตัวนี้เจ๋งว่ะ ตัวนี้ขยับขาขยับได้ด้วยอ่ะ เนี่ยดูดิ เจ๋งเจ๋งเจ๋งอันนี้ไว้ตรงนี้ แล้วก็มีนี่ เอาไว้แจกน้องๆนะครับผมนี่มียูนิคอร์น อุ้ยหัวหลุดเดี๋ยวประกอบให้ นี่มีตัวนี้ด้วยน่ารักอ่ะ นะ นี่มีโดมตัวเล็กเอ้ย เพียบเลยอ่ะดูดิเนี่ย กระจุกกระจิกเนี่ยอุ้ยมีอันนี้เจ๋งเนี่ย โคตรเท่เลยนะ ขอบพระคุณแทนน้องๆด้วยนะครับผมก็ ขอบพระคุณมากๆเลยครับผมนะฮะอันนี้ก็สำหรับน้องๆนะครับผมอย่างที่บอกไปก็คือว่าเฮียจะเริ่มแจกแล้วครับผมเพราะว่ากลัวช่วงสงกรานต์แล้วเดี๋ยวจะไม่มีคนเห็นนะครับผมก็เลยนี่แหละเอามานี่มีซากุด้วย เนี่ย เดี๋ยวเอามา ประกอบแล้วแพ็คให้ดีๆ <laughs> น่ารักอ่ะ เฮียไม่เคยมีอะไรแบบนี้เลย นี่ เฮ้ย มีเข็มกัดด้วย มีซากุแดงด้วย โอ้เยอะเว้ย นะฮะกราบขอบพระคุณมากๆเลยครับพี่ครับผมนะฮะนี่ แหม จับโอเค เฮียก็รวบรวมตอนนี้โหร้านเฮียของรกมาก ของแจกเยอะมากนะฮะแล้วก็มีGUNPLAอีก4กล่องนะครับผมกราบขอบพระคุณมากครับผมเดี๋ยวไปหาไอตัวที่ เฮียจะประกอบเมื่อคืนแล้วนึกว่าอยู่ที่บ้านปรากฏว่า อยู่ที่ทำงานนะเดี๋ยวเราไปหาดูเฮ้ยนี่โคตรเท่เลยดิ สีอันนี้คือแบบไม่ได้เก่านะคือสีมันเป็นอย่างนี้เลยดูดิ โคตรจ้าบเลยโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาตทำงานก่อนเดี๋ยวไปหาไอตัวทรงก๊อกก่อนนะจ๊ะ
2 hours later.
นี่เจอแล้ว โถเอ้ยไป มุดอยู่ตรงนู้นนะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเฮียไป ประกอบดีกว่านะตัวนี้ทำสีด้วยนะครับผมตัวนี้ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยจะเอาตัวอื่นทำสีเมื่อวานเซียนจัดนะแต่ไม่เป็นไรเอาตัวนี้ดีกว่าพอคิดว่าสีมันหลายสีดีแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำสีด้วยสีไทโทนสูตรน้ำนะแล้วก็มีเทคนิคเอามาให้ทุกคนได้ดูกันก่อนว่ามันจะคืออะไรนะครับผมแต่เฮียคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรสำหรับคนที่อยากได้ใช้สีสูตรน้ำกับตัวนี้นะโอเคขออนุญาตกลับบ้านไปทำ ประกอบตัวนี้ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวทำสีต่อเลยในคลิปเดียวแล้วกันนะจ๊ะไปดีกว่ากลับบ้านแล้วมืดแล้วเนี่ย6 โมงแล้วฮะไป เจอกันที่บ้านครับ ไม่ลืม
2,000 years later.
กลับมาแล้วครับผมก็เตรียมที่จะ ประกอบไอ้เจ้าตัวนี้นะครับโซก๊อกนี่ หน้าตาเป็นแบบนี้นี่เป็นไงเฟี้ยวไปเลยไม่ล่าทุกคนนะฮะก็วันนี้หนทางอีกยาวไกลช่วงสงกรานต์ก็ ปลายสงกรานต์แล้วล่ะนะฮะก็วันหยุดพรุ่งนี้วันอาทิตย์แล้วเฮียก็ประกอบเล่นๆนะฮะเดี๋ยวประกอบไปแล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูกันแต่คืนนี้ก็แค่ไหนแค่นั้นพรุ่งนี้วันอาทิตย์ไปทำงานต่อโอเค ประกอบกันเลยเหมือนจะง่วงว่ะเฮ้ย ไป
Tomorrow.
Good morning ครับผม ก่อนไปทำงาน ตื่นแล้วครับ แยงจมูก
A few inches later.
เรียบร้อยครับ1 ขีดฮะยังรอดอยู่ครับผม เมื่อคืน หลับ <coughs> ตัดออกจากแผงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมคืนนี้น่าจะประกอบให้เสร็จนะครับแล้วก็ เตรียมตัวทำสีต่อนะฮะ เดี๋ยวไปแปรงฟันก่อนขออนุญาตเดี๋ยวไปทำงาน เฮีย ทำงานไม่เคยหยุดนะครับไม่เคยมีวันหยุด แต่ก็ระหว่างวันก็ทำนู่นทำนี่ได้ก็ยังโอเคนะฮะ ไปทำงานก่อนครับ ไปเที่ยวไหนกันบ้างนะบอกกันได้เลย เจอกันที่ออฟฟิศครับ โอ้ย ลกเหลือเกินเนี่ยจัดของไปนิดหน่อยแล้วนะเนี่ยของให้น้องทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็มีเนี่ยลึก มีพวกเนี้ย นะ เอ๊ะไปจัดไว้มีตรงนู้นอีกใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรนี่จะถ่ายนี่แล้ว ตัวนี้ อะไรนะ HIRM เท่ดีชอบชอบชอบแล้วก็มาลื้อดูนี่ดิ พ่นสีไว้เป็นปีแล้ว ปรากฏว่า โปรเจกต์ล่มนะครับผมหาไม่เจอละ Skyline นะครับผม เดี๋ยวจะทำอันนี้ เฮียนึกได้จำตัวนี้ได้ป่ะ Shockwave อะไรอะแม่งคือ มันใช้ detail ไม่สวยอะทำ เนี่ยดูดิให้เคยให้ดูแล้วล่ะแต่คือว่า เนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันให้มันไม่ดีเดี๋ยวจะลองเอา X20 เช็ดดูดิว่ามันจะหลุดไหม เพราะมันไม่ออกเว้ยทุกคนเนี่ยมันทำมาแบบน่าเกลียดอะดูดิ ตรงนี้ดิ คือแบบ สัตว์แต่จะแต้มอะออกไม่ออกด้วย ออกน้อย เนี่ย มันเอาแบบเนี่ยดูขาวๆเงี้ยคือแบบงานโคตร โคตรเหี้ยมเลยอะ QC ไม่ดีนะ คือแบบงานไม่ work อะแม่งเอาแบบ เช็ดอย่างนี้เลยอะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดก่อน ออกเปล่า เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเอามาร่วมบริจาคครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับผมก็เลย
อันนี้เพิ่งซื้อมาเลย
เพิ่งซื้อมาเลย
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปเมกามา
<laughs> นี่โอ้โหถ่ายคลิปพอดีเลยชื่ออะไรครับพี่
ครับ ชื่อข่างครับ
พี่ข่างใช่ไหมฮะนี่
ครับ
มี rx78 นะมี2แบบเลย2 กล่องแบบเป็นคอมโบนี่แล้วก็สไตล์นะพี่นะ
ครับ ผมพอดีขาดนูด้วยนูหมดเลยจะเอามารวมหมด
โห ไม่เป็นไรโอ้โหแค่นี้น้องๆก็ดีใจผมว่าไซส์อย่างเงี้ยกำลังดีนะพี่นะ
เพราะมันเหมือนเป็นแบบว่าผมให้แบบเป็นแบบนี้หมดเพราะว่ามันเหมือนเป็นแบบให้น้องเริ่มต้น
ใช่
เพื่อจะได้พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อย
ใช่โอ้โหขอบคุณพี่มากครับผม
ๆครับ
เดี๋ยวพี่ทัก inbox ผมมานิดนึงในเพจก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับผม
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวพอดีว่าผมทำเสื้อ
ครับ
ไว้สำหรับแจกคนที่กิจกรรม
ครับ ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมส่งให้
ได้ครับขอบคุณมากครับเพราะยังไงเดี๋ยวเผื่อมีเดี๋ยวจะเอามาอีกครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยครับพี่ โอ้ยแค่นี้ก็พอแล้วครับพี่ครับ
เพราะตอนนี้ผมล้นบ้านเลย
ประกอบหรือดองครับ
ประกอบด้วยดองด้วยครับแต่ตอนนี้กลายเป็นสายดองแล้วเพราะว่าผมกลับมาทำงานประจำ
อ๋อ อ๋อ
ตอนนี้ดองไว้ประมาณ20กว่ากล่องแล้ว ไม่ได้ทำเลย
ล่าสุดจัดตัวไหนไปฮะ
ล่าสุดนี้จัดไอ้นี่ไปครับของกันดั้มเบสครับ
กันดั้มเบส
ปู่เบส แล้วก็ปู่เบสตัวเล็กด้วยเป็น
อ๋อ
SD เพิ่งออกมาก็เลยจัดไปอีก
อ๋อ สุดยอด
แต่ก็ยังไม่ได้ประกอบครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับเฮียขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับไทยครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับเฮียขอให้มีความสุขมากๆครับร่ำๆรวยๆครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับพี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับ
ครับ
โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไงเลียวเลียวเลยเลียวเลียวเลยนี่ ขอบคุณแทนน้องๆด้วยนะครับผมนะฮะมีพี่ใจดีเยอะแยะเลยเฮียต้องรีบจัดการแล้วนะครับผมนะฮะ เป็นไง ไม่ได้ไอ้นี่เลยนะ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้เตรียมเลยเนี่ยพี่เขาเดินเข้ามา เลยนะฮะ อาทิตย์นี้ต้องไล่แจกแล้วโอเคเดี๋ยวจะไล่ทำอันนี้ไปนะเดี๋ยวจะไปตัดผมด้วยนะฮะวันอาทิตย์พรุ่งนี้ทำงานแล้วแต่เฮียก็ทำทุกวันนะฮะเนี่ยเอาไม่ออก เนี่ยมันออกนิดหน่อยเห็นไหม detail ไม่ดีเอ้ยไม่ใช่ทำ weathering มาน่าเกลียดมากนะครับผมอ่ะเป็นว่าไม่มีอะไรวันนี้ไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ Vlog Diary เจอกันพรุ่งนี้ครับผมเฮียก็ ไล่ประกอบไล่ทำไอ้ตัวที่ยังไม่เสร็จก็รีบทำให้เสร็จรีบเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับขอบคุณมากครับผมแล้วเจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบายสวัสดีเจอกันพรุ่งนี้ครับผม ไปแล้วจ้ะนั่งทำต่อ พอแล้ว